โรงเรียนบ้านผักบุ้ง นำโดยท่านผู้อำนวยการวิทยาหงศรี พร้อมด้วยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นำนักเรียนทำกิจกรรมการทำนาแบบนาโยน หรือการปลูกข้าวแบบโยนกล้า เป็นการทำนาแบบใหม่ ที่เป็นการผสมผสานระหว่างนาดำกับนาหว่านน้ำตม เป็นวิธีการโยนตุ้มต้นกล้าที่เพาะไว้ อยู่ในถาดเพาะกล้า ซึ่งสามารถนำมาใช้แทนการถอนกล้าปักดำด้วยแรงคน และการปักดำด้วยเครื่องได้ เนื่องจากมีค่าใช้จ่ายที่ต่ำ การทำนาโยน นักเรียนเกิดความสนุกสนาน นักเรียนโรงเรียนบ้านผักบุ้ง สามารถร่วมกิจกรรมได้ทุกชั้น